สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่จ๊ะจะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องระบบ PMS กันต่อนะคะ ระบบ PMS นะคะจะแบ่งเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆค่ะ ส่วนแรกนะคะก็จะวัดผลด้วยระบบ KPI ค่ะ และส่วนที่2นะคะก็จะวัดผลด้วยระบบ Competency ค่ะ ไม่แน่ใจนะคะว่ากิจการหลายกิจการที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อเดือนธันวาเจอปัญหาไหมคะ เมื่อประกาศผลเสร็จมีการปรับอัตราเงินเดือนหรือให้โบนัสกันเสร็จแล้วเนี่ยมีพนักงานลาออกกันค่อนข้างเยอะนะคะ ปัญหาที่เจอเนี่ยก็คือพนักงานไม่พึงพอใจในระบบการประเมินผลงานหรือเปล่าคะ ต้องลองถามดูนะคะ หรืออาจจะมีปัจจัยอื่นๆค่ะที่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวข้องกันนะคะ แต่ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องนี้แหละค่ะว่าการประเมินผลงานเนี่ยเขาไม่พึงพอใจค่ะ ระบบ PMS เข้ามาแก้ปัญหาพวกนี้ได้นะคะ ก็คือเขานะคะจะรู้นะคะการประเมินผลตั้งแต่แรกเริ่มต้นปีเลยว่าเขาจะถูกประเมินผลด้วยหลักเกณฑ์อะไรบ้าง หลังจากนั้นผ่านไปในแต่ละเดือนเนี่ยน้องๆเขาก็จะรู้เลยว่าเขาจะได้เกรดเท่าไหร่กันบ้าง โดยการว่าเขาสามารถประเมินตัวเองได้เลยนะคะ เขาจะได้ต้องรีบปรับปรุงแก้ไขนะคะ ในส่วนที่เขายังอ่อนอยู่ให้พัฒนาขึ้นก่อนที่จะสิ้นปีเพื่อให้เกรดในสิ้นปีเขาออกมาดีนะคะ ระบบ PMS ไม่เพียงแต่มาช่วยการประเมินผลรายบุคคลนะคะ ยังช่วยเป็นการถ่ายทอดกลยุทธ์ระดับองค์กรลงสู่ฝ่ายลงสู่ระดับปฏิบัติการค่ะ อย่างเป็นระบบมีทิศทางเดียวกันและก็จับต้องได้นะคะ การที่เราถอดกลยุทธ์ระดับองค์กรนะคะ ลงมาสู่ส่วนงานต่างๆได้เนี่ย เครื่องมือที่ใช้ก็คือระบบ PMS เนี่ยค่ะ ช่วยใช้งานได้ดีเยี่ยมมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าองค์กรไหนหรือกิจการไหนนะคะ อยากเข้ามาเรียนรู้ตรงนี้นะคะ พี่จ้าจัดสอนคอร์สซูมสดวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้นะคะ เป็นการสอนโครงสร้างแบบเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ตัวอย่างนำไปใช้งานได้ระดับหนึ่งเลยนะคะ ตั้งใจทำคอร์สนี้มาเพื่อทุกท่านจริงๆนะคะ อยากสอนอยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ทำเป็นค่ะนะคะ ตัดสินใจมาลงเรียนกันนะคะ เอาหัวหน้าแผนกหรือทีมงานเข้ามาเรียนด้วยกันเยอะๆนะคะ จะได้คุยไปในทิศทางเดียวกันนะคะ มีประโยชน์กับทุกธุรกิจจริงๆค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ บ๊ายบายก่อนค่ะ